เสียงหวีดมาแต่ไกลแล้วนะครับ ขบวน สองห้าเจ็ดนะครับ ต้นทางธนบุรีนะครับ ไปทางน้ำตกนะครับ เข้าประแจหมายเลขสิบที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อเข้าสู่ทางรถไฟสายมรณะนะครับ กาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้กำลังจะมาลอดสะพานยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ไม่ได้เห็นบ่อยนะครับ เอาAlsthomนะครับ มาทำสายน้ำตกนะครับ สี่สองสองสองนะครับ นี่นะครับ Alsthom สี่สองสองสองนะครับ มาทำขบวน สองห้าเจ็ดนะครับ นี่ครับ สวน น่าจะสวนกับขบวน นี่นะครับ น่าจะสวนกับขบวน สองห้าสองนะครับ เมื่อกี้Alsthomนะครับ สี่สองสองสองนะครับ ทำขบวน ธรรมดาที่ สองห้าเจ็ดนะครับ ธนบุรี น้ำตกนะครับ ตอนนี้เรามาดูAlsthomนะครับ นี่ขบวน สองห้าสองนะครับ หวีดสนั่นเลยนะครับ Alsthom สี่สองสองห้านะครับ นี่นะครับทำขบวน สองห้าสองนะครับ ต้นทางประจวบคีรีขันธ์นะครับ ปลายทางธนบุรีนะครับ เมื่อกี้มาสวนกับขบวน สองห้าเจ็ดนะครับ ที่ใต้สะพานเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยางนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ สองขบวนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ